สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟท่าเรือนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศที่สถานีรถไฟท่าเรือนะครับ ขบวนรถที่จะเข้าสถานีท่าเรือนะครับ เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 201 นะครับ ต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ปลายทางสถานีพิษณุโลกนะครับ ซึ่งเป็นรถธรรมดาสายเหนือนะครับ มาแล้วนะครับ นั่นนะครับ ข้ามสะพานมาแล้วนะครับ วันนี้รถจากอันต้อมที่ทำขบวนนะครับ หมายเลขอะไรเอ่ย 4108 นะครับ อันต้อม 4108 เครื่อง MTU นะครับ ทำขบวน 201 นะครับ
โปรดทราบที่สถานีท่าเรือที่สถานีท่าเรือ ขบวนรถจอดที่ชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่ 201 จากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางพิษณุโลกครับ ก่อนที่ท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถนะครับกรุณาตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับ ออกจากสถานีท่าเรือไปแล้วนะครับ จึงจะรับส่งผู้โดยสารที่ สถานีบ้านหมอ หนองโดน บ้านกลับ บ้านป่าหวาย และลพบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ สถานีท่าเรือในนามการรถไฟประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพสถานีท่าเรือขอขอบคุณครับ
สถานีถัดไปที่จะจอดนะครับ สถานีบ้านหมอนะครับ ออกท่าเรือแล้วนะครับ วันที่ถ่ายนะครับ 21 เมษายนนะครับ ออกไปแล้วนะครับท้ายดีสวยงามครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ